เด้อแต่งตัวแบบลุ่มล่ามเลยเด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆมาเลยค่ะมาห้าสอต่อค่ะ
มาค่ะ แม่นมชีวิตบ้านๆทำอะไรดูดูนะ
มาแล้วค่ะมาค่ะ
จะทำงานด้วย
ต้องทำนะคะไม่งั้นไฟไหม้บ้านนะคะไป เอาแบบลูกทุ่งเด้อแม่อุ้ยแม่อุ้ยมันได้แต่งตัวแม่อุ้ยเด้อ ต้องทำนะคะ ได้ละ รอบเช้าๆก่อนขึ้นไลฟ์ รอบบ่ายก็จัดไปแล้วนะคะ แต่ตรงนี้นู่นเอาขาตั้งกล้องไปตั้ง หาพี่ๆน้องๆเราอีกสองสามเครื่องอะนะประมาณนี้เด้อ นั่นเห็นไหมน้องๆเขาหาปูหาหาหนูแหละกลัวไฟอะนะทุกท่านขานี่เลยที่แอดทำตรงเนี้ยเห็นไหมตอนนี้เราเปิดเสียงมันไม่มีเสียงนะ
กำลังเป็นอย่างนี้นะทุกท่าน
ฟังเสียงดนตรีก็ไม่ขึ้นนะคะ นั่นเลยก็ต้องลงมือทำพี่น้อง เมื่อกี้เข้ามาอีกตอนที่เราเก็บกวาดเรา เผาหน้าบ้านกลับมาอีกมาเอาของตังอีกหนึ่งพันปฏิโทเห็นเราแทนที่ว่าโอ้เดี๋ยวผมทำเองให้นะไม่พอใจเรียกให้ผมมาโอ้ยพี่น้องเอ้ย เนี่ยเราไม่ได้ร้องเรียนนะอืม เราเสียเปรียบไง แทนที่ว่าโอ้พี่จะเอาอย่างนี้เหรออันนี้โอ้ ผมไปไหนก็ยิงไม่ใช่ราคาเนี่ยคุณต้องเราพูดคุยกันแล้ว มาขู่เราเองอะเมื่อกี้ ถือว่าขู่นะเนี่ย ผมทำให้อย่างดีนู่นนี่นั่นอือหือ เห็นเราทำอย่างเงี้ยเรายังไม่ทำเสร็จแทนที่ว่าอ่าเดี๋ยวผมมาทำให้นะ ผมมาทำเองผมอาสารับเองมันไม่ใช่อ่ะ วันวันนั้นอ่ะวันที่ยี่สิบสามมาทำไม่เต็มวันหรอกพี่พี่พี่น้องๆก็เห็นอยู่เนาะเก็บคลิปไว้อยู่เนาะ กลับไปนู่นนี่นั่นกลับมาแล้ววัน วันวันที่ยี่สิบสี่อ่ะ เราก็เออเฝ้าเฝ้านางก่อน เฝ้านางก่อนให้นางเสร็จก่อนนู่นนี่นั่นบ่ายสองโมงอ่ะเราอาบน้ำบ่ายสองโมงอ่ะเขาเสร็จแล้ว เราไปบ่ายสองโมงนะเขาทำเสร็จแล้วเขานั่งแล้วเขานั่งคุยแล้ว ถ้าทำวันเต็มวันจริงๆประมาณวันครึ่งอะถ้าเต็มเต็มอะนะวัน วันครึ่งจะได้ไหมน่ะ วันหนึ่งมั้งน่าจะวันหนึ่งแหละ เนี่ยว่าเราจะทำอย่างนี้นะเขาไม่ยอมไงโอ้นะเราเสียเปรียบอะนะ สองพันห้านะมีที่ไหน เนี่ยเราต้องลงมือลงมาทำเองอะพี่น้องเอ้ยนั่นเลย ดูเอา อืม ไหวไม่ไหวก็ต้องทำนะปวดร้าวไปหมดแล้วนี่นี่ งานก็ต้องทำ อะไรก็ต้องจัดเอาเอง กลับมาเอาตังค์อีกเห็นเราทำอย่างเงี้ยแทนที่ว่าเออมาพี่เดี๋ยวผมมาทำให้พี่จะเอาอย่างนี้ใช่ไหมอันเนี้ยเรียกผมได้เลยทุกเมื่อนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่พี่น้องเอ้ยเมื่อกี้ก็อ่าก็คุยไปให้กับ พี่ๆเพื่อนเราฟังแล้วเนาะว่าเป็นอย่างนี้นะ ทำอย่างเงี้ยเราจ้างคนมาถอนดีกว่า จ้างคนมาถอนรากถอนโคนนะถอนหญ้านะเราก็ยังพอใจอีก เราต้องบอกเราปรับภูมิทัศน์ข้างรั้วเอาออกนะก็บอกว่าออกนะจะเอาสแลนมาใส่ก็พูดพูดพูดไม่ใช่ไม่พูดราคาที่เราคุยกันนะมันไม่ใช่อย่างนี้ นางแบบพอเอ่ยปากแล้วพอได้ที่แล้วได้ทางแล้วโอ้จะได้ตังค์แล้วเราจะหนีอ่ะมันไม่ใช่ต้องมาเบิกตังค์ก่อนนู่นนี่นั่นน่ะนะ ผมจะไปจ่ายค่านู่นค่านี่นะนางก็บอกอะนะแต่มันมันราคาที่เราพูดตกลงกันไม่ใช่อย่างนี้คุณต้องเก็บต้องกวาดให้เราดิ ขอบรั้วที่เราลุงลังรกลุงลังไม่งั้นเราจะจ้างมาทำไม ราคาสองพันห้ามันต้องทำความสะอาดด้วยอะไรด้วยมันก็ต้องเบ็ดเสร็จอะนะ ฟันแล้วก็ทิ้งให้เรามาเก็บกวาดอะมันใช่ไหมมันราคานี้มันมันไม่ใช่ เราไม่ได้ร้องเรียนไม่ได้อะไรหรอกพี่ๆน้องๆค่ะเราพูดสายกลางเนาะเราก็ตกลงเขาบอกว่าเออตรงนี้หน้างานเธอต้องทำตรงนี้บอกเอาเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาดูเอาเองแล้วกันดูเอาเองไม่ให้เราพูดเลยอ่ะ ไม่ให้เราพูดนู่นนี่นั่นนะอันไหนที่ไม่ได้ตัดตัดต้นมาอย่างต้นมะกรูดอ่ะเรา เราจะเด็ดเราจะนั่นเรายังไม่กล้าเอามีดมาตัดของเราอ่ะ ประมาณละสองเมตรถึงสามเมตรอะตัดเหลือเหลือประมาณเท่าไหร่อ่ะเมตรหนึ่งก็ยังไม่ถึงมั้งพี่น้องเอ้ย มันเหนื่อยนะ พูดกับคุณไม่คนไม่รู้เรื่องน่ะแทนที่เออเราตกลงพี่จะเอาอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมก็มาดิพูดมาดิเราก็ยินดีอันเนี้ยผมมาเอามาผมจะทำให้หมดโอ้พูดก่อนเราอะ พุ่งให้ให้ให้เราว่าเธอเออไม่มีอะไรเธอต้องทำให้เราจนได้เธอต้องทำเนี้ยบกว่านี้ไม่ต้องพูดประมาณนั้นน่ะเออเดี๋ยวผมจัดให้ประมาณนั้นน่ะ เรื่องของเรื่องมันไม่ใช่แล้วพี่น้องเอ้ย มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดอย่างที่เราคิดว่าเออน้องก็ต้องทำให้ดีแหละนู่นนี่นั่น ไม่ต้องพูดบอกไม่ต้องพูดเดี๋ยวผมทำให้เองดูเอาเองให้เราดูเอาอะแต่เราดูนั้นไม่ผ่านน่ะ จะให้เราคิดยังไง ตังก็ตังเราอะเนาะ ตังเราเราไม่พอใจงานนางบอกอะไม่พอใจผมผ่านมาเรียกได้เลยอย่างเงี้ย ขนาดเนี้ยขนาดเห็นเรา เห็นเรา ขูดอย่างเงี้ยเห็นเราทำเป็นกองเป็นกองนานแทนแทนที่นางจะตกใจอ่ะไม่มีเลย ไม่มีเลย ไม่มีเลยว่าจะจะตกอกตกใจอ่ะนะประมาณเนี้ยเนาะ ยังมาเอาตังค์อีกเฉยๆอ่ะงงมากงงกับนางอ่ะนะ สวัสดีจ้าเพื่อน มันไม่ใช่แล้ว อย่างเงี้ยมันโกงกันแล้วมาเอาเปรียบเราแล้ว หากินแบบเนี้ยโอ้โหเราอย่างนี้นี่เองที่ว่าไปทะเลาะกับเขาอ่ะมันไม่ใช่แล้วพี่น้อง ก็ตกลงราคาเขาก็เงินเขาเนาะแต่ละบาทแต่ละสตางค์มันหายากพี่น้องเอ้ยมันหายากแล้วคุณมาทำงานติ๊ดติ๊ดต๊อกละวันละเจ็ดร้อยห้าสิบคุณเนี่ยคุณลองหารดูสิ สองพันห้าเนี่ยสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดเจ็ด วันละเจ็ดร้อยเลยนะเขาทำสามวันเลยอันนี้คุณทำแค่วันครึ่งอ่ะเออ โอ้โหเอาเอาเครื่องที่ดันมานะเออดันมาเอามามีสิคุณลงทุนตั้งแต่กี่ชาติกี่ปางไหนไม่รู้อ่ะคุณมีอยู่แล้วอ่ะ คุณต้องเอาลักลักนะเอาตังมาจะซื้อสายเอ็นตัดอย่างงุ่นอย่างเงี้ยโอ้เราบอกว่าไหนอ่ะเอาตังไปแล้วก็ไหนว่าจะซื้อสายเอ็นมาตัดอ่ะ ตอนแรกนางไม่เล็มมันนะมันมันไม่เกลี้ยงพี่น้องเนี่ยก็ยังอยู่ตรงเนี้ยไม่เกลี้ยงไม่ไม่เหมือนน้องๆเทศบาลเกลี้ยงหมด น้องๆเทศบาลทำให้เราเกลี้ยงมันไม่มีอย่างนี้หรอกขยุกขยักไม่มีเรียบหมดเลยนะ ไอ้เส้นหญ้าเนี่ยจะฝอยหมดเลยเราจะเราจะไม่มีทางเรามาขูดอย่างนี้เราไม่มีทางจะมาเคาะอย่างเงี้ยนะ เขาจะทำเกลี้ยงหมดเลยอันเนี้ยเราต้องทำจะเหนื่อยอีกสองวันอะเมื่อวานนี้ก็วันหนึ่งละน้องชายมาเผาพ่อแล้วละ วันที่ยี่สิบแปดเผายี่สิบเก้า สองคนพี่น้องเก็บแล้ววันที่สามสิบเรามาเนี่ยเนี่ยที่เห็นคลิปตรงเนี้ยวันที่สามสิบนะทุกท่านค่ะ วันนี้คือวันที่สามสิบแอดมาก็มาตามเอาตังพอดีเราเปิดประตูหน้าบ้านบึงรถเข้ามาเลย มาแล้วก็มาจอด ออกมาเอาตังบอก มีลูกส่งมาหรือยังบอกก็ตังอะไรอีก
เป็นเยอะไปหมดเลย
เงียบหายไปเลยอ่ะ โทรมาโทรมาจะมาทวงตังนั่นแหละ
เก็บนะฮะ จะเหลือหรือ
<coughs> เราก็งง งานไม่โอเคอ่ะ
กลับเข้าบ้านมาบ้านก็ตอตะปูเลย
งานนางไม่โอเคนะ
เนาะ
งานไม่โอเคก็จะให้เราจ่ายตังค์ได้ไงหนีไปอ่ะคล้ายๆกับเออแทนที่มาแล้วเออเนาะ
ไปดูเลย
มาละมา เรียบร้อยอ๋อพี่จะทำอย่างเงี้ยเหรอเนี่ยกิเลสเคขะถ้าเราไม่ไม่ชี้นิ้วนะมันนางไม่ทำหรอกฟันแล้วก็ทิ้งไว้ตรงตรงโคนมะม่วงอ่ะเราต้องให้นางมาเคลียร์เราบอกว่าพี่จะเอาตรงนี้ออกแล้วไม่ต้องพูดเดี๋ยวผมทำเองผมจะทำเองทำให้พี่เองพี่พี่อะดูเอาเองพูดเราวันนั้นเราก็พูดเลยนะว่าตรงเนี้ยเธอต้องเอาออกไหนต้นไหนเอาออกอีกเหรอเอาก็ต้นมะขามมาพี่อยากให้เอาออกไงมันไปเบียดต้นมะนาวไง พอเราชี้เราเป็นเราเราจ่ายตังค์เนาะโอ้ไม่พอใจเราอีกอ่ะพี่น้องๆเอ้ย อืม งงอ่ะนะ งงกับนาง
ไปค่ะทำงานต่อนะคะทุกท่านค่ะ
ไม่กลัวหรอกกล้องวงจรปิดมีอะไรขอหมดอะเมล็ดฟักลังของเรายังเอาเลยคิดดูดิ
จะทำงานนะคะ
เอามะละกอมาให้สองลูกไม่เอาหรอก
พรุ่งนี้จะทิ้งบ้านค่ะกลัว
เดี๋ยว มีกินแล้วก็เป็นบุญมีคุณไม่เอาหรอก
กลัวอะไรรู้ไหม
ซื้อเอาสบายใจดิ
เหนื่อยแล้วค่ะ
งงมาก
สองพันห้าก็ยังมาก้มหน้าก้มตานะ
งงกับเธอนะ
นี่แหละคือ
อืมไม่เอาไม่ไม่เอาใครทั้งสิ้นอ่ะอือหือ
ท่านทุกคนนะไป นู่นอีกเครื่องนึงก็เปิดของ
สวัสดี สวัสดีค่ะพี่พี่เพื่อนเพื่อนๆยิน
น้องๆนะ เปิดของน้องๆไปยาวๆนะคะ ไม่มีลิขสิทธิ์เหรอ
ขออนุญาตทักทายทุกท่านรอบห้องเวลานี้ด้วยนะคะ
อือฮะ เด้อ
โหลดคลิปอยู่จ้า
แป๊บหนึ่งเด้อ อย่างเงี้ย สวัสดีและสวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆมา แอดจะทำอย่างนี้เด้อเป็นกองเป็นกองนะตลอดแนวเลยเด้อทุกท่านค่ะ ตลอดแนวไปทุกบ้านทุกบ้านนะคะ เออเนาะ ไฟจะไหม้ค่ะ
อะไรเพื่อนยายน้องเธอพูดอะไร
ต้องไปดูใกล้ๆค่ะว่าแอด ต้องจัดการนะคะตอนนี้ได้กี่นาทีแล้ว โอ้ได้สิบนาทีแล้วจะเอาครั้งละยี่สิบนาทีนะทุกคน มันไม่ไหวมันต้องทำมันต้องเคลียร์นะคะ
ไม่เป็นไรเราโหลดคลิปเพื่อนจ๋าเนี่ย
ไม่เคลียร์ไม่ได้บ้านเราไม่เหลือ
ไอคนที่มาตัดหญ้าเรามาขู่เอาตังค์เราก็ยังนั่นอ่ะ
ประมาณนี้
เดี๋ยวไปดูนะเรากำลังโหลดคลิปตัวนี้แหละเออ
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย อือหือ
เห็นเราทำยังหนีอยู่เลยเพื่อน
นี่ไง
ใช่ใช่ของเราอีกเดี๋ยวเราลบเดี๋ยวเราลบโอ้ยเนาะแป้นพิมพ์เนาะ
เสียงนกเห็นไหม เสียงธรรมชาติไหม เสียงดนตรีไม่มีลิขสิทธิ์ กล่อมนอนอ่ะนะประมาณนั้น
บอกกำลังโหลดคลิปกลายเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
เอ๊ะ เพลงล้านนาเนี่ยนะดูก่อนสิ
พี่เพื่อนๆเขาค่ะมันทำไมมันตลกตลกชีวิตนี่เออเนาะ เออแป้นพิมพ์อ่ะพิมพ์ผิดชีวิตเปลี่ยนนะจะบอกให้อือฮะ
สวัสดีและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ไง มานี้นะ
หัวเราะใส่แป้นพิมพ์กันโอ้ยเนาะส่งคลิก พูดได้เธอพูดได้พูดมันต้องไม่ต้องสายมันก็ได้นะเพื่อนคุยไปเมื่อกี้ของเราเหมือนที่หลุดอ่ะเราไม่ได้เข้าเลยมีแต่เพื่อนพี่เพื่อนเพื่อนเข้ามาโอ้ยเนาะ มันหลุดเมื่อกี้พร้อมกับเธอขึ้นไลฟ์สดเลยบ้านใหญ่อ่ะ
ไปค่ะ นู่น จนถึงนู่นน่ะนะ ตอนที่เรายืนนี่ก็นี่เสร็จไปแล้ว เนาะตรงนี้อีกเสร็จไปแล้วนะจะให้ดู ว่าเราต้องแก้ไขยังไงไปดูเด้อท่าน ไปดูเด้อ โน่นตั้งแต่เริ่มแรกกันนะ จะประมาณนี้ เห็นไปเห็นไหม
เอาสิเนาะเอาที่สบายใจเนาะ
เห็นบอจ้า
นู่นน่ะนะเนี่ยก็ยังโล่งๆเนี่ยนะนู่นน่ะ
ตลอดแนวนู่นนะอีกเครื่องนะก็ตั้งไปตรงนู้นเด้อ
น่าจะมีแต่ อี พี ที่สองต่อไปพี่น้องขาเนี่ยแอดก็ตั้งกล้องไว้เนาะ
พี่เพื่อนเราก็ไม่ทิ้งเด้อ
เราต้องทำอ่ะนะมันโล่งจริงอ่ะแต่มันไม่สะอาดไงมันอันตรายอ่ะ
อืม
มันอันตรายเขาดีด
โอ้ยเนาะเป็นอะไรอ่ะ
ก้นบุหรี่มานู่นนี่นั่นเออเนาะ
เอ๊
เขาดีดก้นบุหรี่มันก็ไหม้เส้นเดียวมันก็ไหม้นะพูดจาซะโอ้ยจะเอาตังเราออกกระเป๋าแน่นะ
สวัสดีเด้อสวัสดีค่ะ มันไม่โอเคเหรอ
พูดถึงคนบางคนนะนะอืม ไม่ได้ร้องเรียนนะพี่น้องค่ะพูดให้เป็นอุทาหรณ์เนาะ
พี่น้องอีกเครื่องนึงจอดให้น้องคิวเด้อ
เราเอาจ้างค่าแรงแล้วก็มากดดันเราอย่างเงี้ยมันบอกแม่นมันบอกแม่น
ให้น้องคิวน้องคิวเด้ออีกเครื่องหนึ่งเด้อ
เราพูดถึงสายสายที่ว่าเออเราจ้างตกลงอะนะ ราคาคุยกับราคาที่เป็นจริงอะมันมันต่างกันเลยลิบลิ่วเลย อืมแต่ตอนเนี้ยมากี่โมงเนี่ย
กินแล้วขอบคุณ
มาห้าโมงอะ มาก่อนก่อนจะห้าโมงอะมาหาเราอะ
ไว้ขอบคุณทุกเลิฟนะคะที่มาอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะขอบคุณขอบคุณมาก
ก็เรายังเก็บกวาดนู่นอะ ป้าตู่ยังอยู่อยู่เลยอะคุยกับป้าตู่กับย่าย่าทวดสายทองกับหลงยังเนี่ย
ๆไปค่ะไปค่ะไปกันยาวๆค่ะ
ย่าทวดสายทองลงหรือยังเนี่ย
อืม
ย่าลงแล้วเผลอแป๊บเดียวย่าลงไปแล้วเรียบร้อยทุกท่านค่ะ เราก็ตะลึงนั่นแหละเออช่วงที่น้องนั่นมานั่นแหละเออนู่นไปฟ้องกันอยู่นู่นอีกคนนั้นน่าจะเป็นหน้าม้าให้ละเอาเกินอ่ะพี่น้องค่ะ
อืมลิขสิทธิ์
ถ้าทำงานให้เราเต็มที่เราจะไม่ว่าให้จนเราพูดไม่ออกอ่ะเราแถมให้อีกนะจะบอกให้ อันนี้โอ้ไม่พอใจนู่นนี่นั่นนู่นไปคุยโม้คุยโวอยู่นี่นะอืมประมาณนั้นนะ
อากาศมัน ไม่เข้าใจ
อะไรก็เอาของเราหมด
น่ะ เน็ตอะ เอ๊ะ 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 อากาศเป็นอย่างนี้เน็ตไม่โอเคพี่น้องเอ้ย จะอยู่บ้านใครได้เนี่ย เป็นอะไร เป็นอะไรเป็นอะไรจะรีบทำงานพี่น้องเอ้ย ไม่โทรฉุกเฉินฉุกเฉินที่ไหนเรา เป็นอะไรเนาะอีกเครื่องหนึ่งอยู่นู่นอีกเครื่องหนึ่งนะ หมดเลยค่ะ ไปเลยค่ะทุกท่านค่ะ อืมเน็ตจริงๆ เออเป็นอะไรเนี่ย ไม่โอเค ไม่โอเคพี่น้องเอ้ยเป็นอะไรเนาะ อืมไป เอาแบบง่ายๆสั้นๆเนาะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ เป็นกล่องที่ไม่มีลิขสิทธิ์ ไป ไม่ต้องทำอะไรละ มัวแต่ทำพี่ๆน้องๆนี่แหละ ถึงไหนละเอาไม้ไปไหนละ เอาไปทิ้งไว้ไหนละพี่น้องเอ้ยเห็นไหม ทำไอ้นู่นไอ้นี่ลืม เอาข้างนี้ก่อนเนาะ เอาข้างนี้ตลอดแนวก่อนเด้อ อะไรก็มาตอนงงแล้วเนี่ย ยังยังยังเก็บขี้เชื้ออยู่ เก็บกวาดมันเหมือนรอบเชื้อ เหนื่อยค่ะทุกท่านค่ะเหนื่อยค่ะ ไป เหนื่อยค่ะเห็นไหม มันก็เหนื่อยเนาะ นี่ที่เราเนี่ยตรงหมดเลยเด้อ น้องเป็นกระยุกกระยักมาหูจะแล้วตอนไหนเนี่ย อืม เป็นอย่างนี้ทุกที โอ้มาตื่นตาตื่นใจเขาจะเอาเครื่องมา ทำให้เราเครื่องดัน เครื่องดันเอามาทำให้คิดว่าสะอาดสะอาดไปเลยไง เอาฝั่งนู้นก่อนเนาะ ฝั่งนู้นก่อนเด้อพี่น้องค่ะ เนี่ยเห็นไหมเล็กค่ะ เราว่าอยากเก็บอยากกวาดไงที่พระจ้างเขาเนี่ยนะ อ่าตอนที่ตกลงอ่ะนี่เลย สรุปแล้วบัวแรงน้ำ อ่ะ โอเค จะทำปุ๋ยหรือทำอะไรเดี๋ยวค่อยว่าเด้อพี่น้องเด้อ จะทำปุ๋ยแล้วทำอะไรเดี๋ยวค่อยว่าเด้อ จะไหวไหมเนี่ยมันจะเหนื่อยไหมเนี่ย พี่บัวหายจ้อยเลยนะ